สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับเมื่อคืนครับลิเวอร์พูลครับเจอกับฟูแล่มแล้วก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อสามอย่างที่ผมทายไว้เลยและแมนยูก็เล่นอะไรก็ไม่รู้โอ้โห เมื่อคืนครับลิเวอร์พูลครับเปลี่ยนตัวไปหลายตำแหน่งครับโกก็ยังเป็นอลิสันเบเกอร์คู่กลางเป็นควอนซ่ากับฟานไดแบ็กขวาเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็กซ้ายเป็นแอนดรูโรบิสันกลางนี่ใหม่หมดจด เอนโด กาเฟนแบกและเอเลียตหน้านี่สุดยอดเลยครับโจต้ากักโปและดีอาร์สพักซาร่ากับนูนเยสเออพักมันมั่งเหอะยิงอะไรก็ไม่รู้ซาร่าก็เหมือนกันพักไปก่อนแล้วลิเวอร์พูลครับหมายมั่นปั้นมือที่จะชนะให้ได้แล้วก็ได้ประตูนำก่อนครับนาทีที่สามสิบสองจากฟรีคิกของอเล็กซานเดอร์อาร์โนเทรน ยิงสุดสวยโค้งมุด สามเหลี่ยมเข้าไปสุดปัญญาที่แบรนด์เรโน่จะรับได้ก็ทำให้ลิเวอร์พูลนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วเวลาที่เหลือของครึ่งครึ่งแรกครับ โดนฟูแล่มกดไม่หยุดเลยครับโอ้โห ผมก็คิดในใจว่าเสมอแน่มึงเพราะกองหลังวิ่งกันวุ่นวายน่าดูแล้วก็เสมอจริงๆครับคาสตานกดเต็มข้อล่อเต็มแข้งอลิซอนปัดแล้วครับแต่ปัดไม่ออกเสร็จแล้วครับก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาต้องเปลี่ยนตัวแน่นอนเพราะว่า มันดูไม่ active เท่าไหร่ ไม่เปลี่ยนครับ ลงมาชุดเดิมครับแต่คล็อปคงจะให้พรกันไปหลายบทลงมาก็เลยวิ่งกันโอ้โห คราวนี้ต่อเกมมาอย่างสวยงามสอดประสานกันอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็มาได้ประตู สองหนึ่ง ครับจากจังหวะที่อีโวบี้จะสวนกลับเร็วครับเรา transition โดย เอเลียตครับไหลบอลไปให้ กาเฟนแบกหน้ากรอบเขตโทษครับกาเฟนแบกก็ เอียงนิดเดียวแล้วปั่นด้วยขวาสุดสวยครับโอ้โหลูกนี้สวยงามจริงๆครับผมนึกว่าจอจี้ฮาจี้โค้งโค้งสวยสวยและ ลูกนี้ครับเป็นลูกแรกของกาเฟนแบกในสีเสื้อลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกครับสุดสวยมากครับฟานไดนี่เดินมาถึงปุ๊บตบหลังดีใจสุดยอดครับแต่ลูกนี้ครับมี moment หนึ่งที่ผมชอบมากเลย moment ที่แฟนบอลตาบอดคนหนึ่งเข้าไปกับเพื่อน ตาบอดเข้าไปดูบอล แล้วพอลิเวอร์พูลยิงเข้าเพื่อนก็คอยกอดคอแล้วก็จะบอกว่าลิเวอร์พูลยิงเข้านะแล้วเขาก็ดีใจด้วยครับเออมันเป็น moment ที่สุดยอดจริงๆครับก็เลยแถมให้อีกลูกหนึ่งครับโจต้าครับได้บอลมาจากเอเลียตหรือใครไม่รู้ได้มาปุ๊บได้จังหวะสับไกลไม่กี่ครั้งแล้วเป็นประตูนี่แหละครับเราต้องการกองหน้าที่มันสุดยอดอย่างนี้ครับมีโอกาสแล้วก็ยิงเข้าเลยครับไม่ต้อง หลายจังหวะเหมือนบักนูนเราอะเออ ยิงเต็มข้อรอดเต็มแข้งแบรนด์เรโน่ไปไม่ออกยิงเข้าเสร็จก็เดินไปมองแบรนด์เรโน่นิดนึงว่าเฮ้ยกูกลับมาแล้วเว้ยโจต้าลิเวอร์พูลก็ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งครับสุดยอดมากครับเป็นรองจ่าฝูงครับแข่งมากกว่าแมนซิตี้หนึ่งนัดแต่ก็ยังได้ลุ้นอยู่ถ้าซิตี้พลาดพลั้งมาไก่จ๋าเหลือมึงแล้วนะชนะให้มันให้กูทีไก่จ๋าแล้วแมนยูครับเมื่อวานอะไรวะนำเขาก่อน สามศูนย์ ครึ่งแรกครึ่งหลังมาโดนเขาตี สามสาม แล้วมาต่อเวลาเกือบจะแพ้เขาดีนะว่า เอฟ เอ ครับแม่งไม่มี วี อาร์ ไม่งั้นมึงแพ้น้ำตาตกในดีโอนาน่าผีเข้าเซฟได้โชคดีไปแมนยูเข้ารอบไปเจอแมนซิตี้แพ้แน่นอนมึงเล่นอย่างนี้สวัสดีครับลิเวอร์พูลชนะครับ